สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Dragon Heart นะครับ แล้วก็จะเอาไป PVP ก็เหมือนรีวิวไปด้วยแล้วครับ ก็ผมก็หายไปนานไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็จะกลับมารันคือ เป็นไข้นอนเป็นหวัด วัดฟักเกินไปหรือเปล่า ก็ไปชมกันเลย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอ้ย นี่เหรอ อันแน่เปิดด้วย โอ้ย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เรียบร้อยไปหนึ่งศพ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยเกรียนจังอ่ะ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ไม่โดนทุกเม็ดเลยเหรอ ไม่โป๊
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอ้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เชี่ยโป๊ เฮ้ย อะไรอ่ะมันยิงโดนทุกเม็ดเลยอ่ะเฮ้ย เกินไปเปล่า อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่น่าใช่ฝีมือละยิงโดนทุกเม็ดขนาดเนี้ย เชื่อมังกรวะ ล่วง เฮ้ยมังกรนั่นอะเฮ้ยใช่จริงด้วยวะ โอ้โหเน็ต ไม่โดน ไปถึงไหนวะ ประมาณ พาล่องลอยสู่อวกาศ เรียบร้อยตาย ล่าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ อยู่ทำไมตรงนี้โอ๊ย เอ้า เอ้า ขอเข้าหัวหน่อย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย เปิดหาขี้ลบเหรอ อะไรจะทำอะไร ทำอะไรครับน้อง เฮ้ย โดน ตูมเฮ้ยไม่โดน โดนวะเรียบร้อย เฮ้ยไอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย อืม เอ้า โอ้ย อ้าวพระสองตัวเลย โอ้ย จะตายห่า เรียบร้อย
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
<laughs> อะไรวะนะ ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้เราก็ขอลาตัวไปก่อน